สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอีกเช่นเคยค่ะ ตอนนี้เนี่ยผู้ปกครองและก็นักเรียนเนี่ยมากันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียว วันนี้มีงานอะไรคะพีท
ครับวันนี้โรงเรียนของเราก็ได้จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองขึ้นนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้โรงเรียนของเรามีกิจกรรมให้ท่านอาจารย์ และนักเรียน และท่านผู้ปกครองได้มาพบปะกันนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นการประกาศผลสอบของนักเรียนให้ผู้ปกครองได้รับรู้ด้วยค่ะ
อะไรนะครับ ผลการเรียนเหรอครับเป้
พีทเพิ่งรู้เหรอคะ มีอะไรหรือเปล่าคะพีท
ครับผลการเรียนก็ผลการเรียนครับ
งั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะ โครงการชุมชนสร้างสรรค์ประสานสัมพันธ์บ้านโรงเรียน หรือการประชุมผู้ปกครอง เป็นกิจกรรมระหว่างครูและผู้ปกครองที่ได้มาพบปะกัน เพื่อทราบปัญหาของนักเรียนและผลการเรียนที่ผ่านมา ว่ามีปัญหาอะไรบ้าง เพื่อแก้ไขปัญหาในอนาคตและต่อต่อไป
โดยงานในวันนี้มีผู้ปกครองจำนวนมาก และให้ความสำคัญกับกิจกรรมนี้มากๆครับ
รู้สึกไงบ้างคะที่พาพ่อแม่มาประชุมผู้ปกครองในวันนี้
ก็รู้สึกว่าพ่อแม่ได้มาเห็นชีวิตการอยู่ของเราอะค่ะ รู้สึกดีเนาะ
ก็ยังรู้สึกไม่ค่อยดีใจกับผลสอบเท่าไหร่อะครับ
น้องจะหลับหรือเปล่า
เปล่าครับ
พอเห็นคะแนนคุณลูกนี้รู้สึกไงบ้างครับ ภูมิใจบ้างไหมครับ
ก็ภูมิใจครับ เพราะว่าอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดี
โอ้ดีมากค่ะ
อยู่ในระดับปานกลางยอมรับได้
คะแนนเป็นแม่ทุกคนนะคะจะต้องภูมิใจแต่โดยความเป็นจริงแล้ว คะแนนไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิตอะนะคะ แต่ถามว่าคาดหวังไหมทุกคนคาดหวัง แม้แต่เด็กเองเขาก็คงคาดหวังในสิ่งที่เขาทำอย่างเด็กบางคนเขาเหมือนเขาตั้งใจแล้วเขาคาดหวังด้วยวัยที่หลาย ๆ คนบอกว่าเด็กมสองเป็นเด็กที่น่าเป็นห่วง เด็กบางคนอาจจะอ้างฉันเป็นอย่างนี้เพราะฉันเป็นวัยรุ่น จะได้ยินคำบอกแบบนี้ว่าฉันเป็นวัยรุ่นฉันจะเป็นอย่างนี้ฉันจะเป็นอย่างนี้ไม่ใช่บางทีเราก็ต้องปรับเข้าหากันทั้งแม่และลูก
กราบขอบพระคุณท่านผู้ปกครองนะครับที่ได้รับความไว้วางใจจากท่านผู้ปกครองที่เอาลูกหลานมาฝากกับเรานะครับ ปัญหาที่โรงเรียนเราค่อนข้างน้อยมากนะครับ ก็หวังว่าให้ความมั่นใจว่าหนึ่งลูกเตรียมพัฒน์ทุกคนของเรานะครับ เราก็จะต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของครูอาจารย์ และจะต้องเป็นคนดีของสังคมครับ
นี่แหละครับ คือเป้าหมายสำคัญของการประชุมผู้ปกครอง การพบปะระหว่างครู ผู้ปกครอง นักเรียน เป็นหัวใจของการสร้างและการแก้ปัญหาต่างๆ ให้กับเด็กนักเรียน เพื่ออนาคตต่อไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันประชุมผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการ นักเรียนของเราทุกคนเนี่ยก็ได้รู้ถึงคะแนนของตัวเองนะครับ รวมถึงท่านผู้ปกครองกับท่านอาจารย์ก็ได้มาร่วมปรึกษาหารือกันด้วยครับ
แล้วเกรดพีทเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เกรดของผมก็ตกสองวิชาครับ ครั้งหน้าผมก็ต้องตั้งใจเรียนให้มากกว่านี้ครับ
พ่อแม่ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมคะ
ก็มีว่าบ้างนิดหน่อยครับ แล้วของเป้ล่ะครับ
ของเป้ก็ไม่ตกสักวิชาเลยค่ะ เป็นคนตั้งใจเรียนอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วโรงเรียนเราจะมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างนะคะ ก็อย่าลืมติดตามพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ